สวัสดีครับพี่มาตกกับไมค์แก้วนะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาพร้อมกับ ของขายนะครับ ของฟรีก็มีอยู่ในเกมก็เดี๋ยวเวลาเหลือไปกดๆให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เหลือก็ไปดูเอาเองแต่วันนี้เราจะมา รีวิวชุดใหม่นะครับ แล้วก็ ท่าทางใหม่ด้วยนะครับ ก็คือมา 2 อย่างเลยในตู้เดียวนะ กิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 โอ้เหมือนไส้ 14 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะแค่ได้ยินชื่อวันก็หมั่นไส้แล้วพวกมีแฟน ใครไม่มีก็อย่าลืมนะครับ เรายังมีโซน วาเลนไทน์ ให้เข้าไปเล่นได้นะครับ ใน ย่านพักรบพบรักนะ ก็สามารถเข้าไปสร้างห้องเล่นกันได้ นะ มีแบบ หนุ่มๆสาวๆอยู่กันเต็มนะ ไปเล่นได้ แต่ช่างโซนมันก่อนนะครับ โอเค กิจกรรมนะครับ ก็จะมาในตู้สุ่ม 8 ทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการันตีกินเกลือแน่นอนไม่ต้องกลัวนะ กิจกรรมนี้อย่างที่บอกไปว่าเริ่มวันวาเลนไทน์นะครับ ชุดก็จะเป็นแบบชุดแนวแบบน่ารักน่ารักนิดหนึ่ง แล้วก็ ตัว emote หรือว่าท่าทางที่เข้ามาด้วยกันก็เป็นท่าทางแบบสไตล์น่ารักนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า มีท่าทาง2ท่าด้วยนะครับ มีชุด มีปืนด้วย แล้วก็ ยังมีตัว กล่องศพด้วย คุ้มๆอ่ะ เอาจริงๆตู้นี้คุ้มๆอ่ะ เริ่มกันที่อันแรกก่อนละกัน เอาอะไรก่อนดี skin ปืนก่อนละกัน skin ปืนเนี่ย ก็เป็น skin ปืน กอซ่าระดับสี ม่วงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมีแจกไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ได้กิจกรรมเอาไปฟรีแล้วก็ ไม่ต้องซื้อนะ ก็กดออกแล้วเอาอย่างอื่นไปแทน สำหรับปืนตัวนี้ก็บวกระยะ2 magazine 1แม่นยำลดลง1นะครับ stat ถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าก็เอาไปสะสมไม่ได้นะครับ เผื่ออนาคตไม่มีแบบสลับ stat ปืนได้นะ เผื่อเฉยๆสมมุติว่า อยู่ในตู้8ทีไม่เป็นไรหรอกไม่แพงหรอกนะครับก็ตัวนี้คือ item ที่1ที่อยู่ในตู้ นะครับ อันที่2ที่อยู่ในตู้ เป็นกล่องศพละกัน กล่องศพอันนี้ หายากนิด อยู่ โอ้หาไม่ยากมาก มั้ง จำรูปมันได้อยู่ นี่ เป็นกล่องศพรูปกล้องโพลารอยด์นะ ไม่รู้สมัยนี้เกิดทันกันไหม แต่ว่าก็ ถ้าไม่ทันมันก็คือกล้องเชกิอะรู้จักปะรู้จักเชกิปะ เมื่อก่อนมันจะเป็นทรงแบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งอะ ครับ ตัวนี้ก็อยู่ในตู้เช่นเดียวกัน นะเป็นไอเทมที่2นะ เรื่องแบบ ใช้ที่อยู่ช่วงนี้อันนี้น่ารัก ไอเทมที่3อันนี้เป็นท่าทาง นะครับ ท่าทางจะมีทั้งหมด2ท่าอันนึงจะเป็นท่าเก่า ระดับสีฟ้า นะครับ ท่าก็เยอะอีก อึบ อึบอึบ อยู่ในว่า ท่านี้ twerk คือท่าใส่ตูดนั่นเอง <laughs> ตัวความผู้ชายใช้มันก็จะ ดูอีกทีหนึ่ง ให้ดูข้างๆ ให้ดูข้างด้วย ไหน ไหนก็ไหนนะให้ดูข้างหน้าด้วยกัน จบด้วยข้างหลังอีกหนึ่งรอบ เผื่อคนชอบตูด <laughs> ก็อยู่ในตู้นะครับอันนี้แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นท่าใหม่นะครับท่าใหม่ <coughs> เป็นท่าคู่ความจริงท่าคู่ก็เพิ่ง ขายไปหนึ่งท่าอันนี้เป็นท่าที่2นะครับ คนตีนนักใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็เป็นท่าที่แบบว่าเอ้ยเรามาแบบจับคู่กันนะอ้าวไอ้นี่ไม่ยอมอ้าวไอ้นี่ไม่เอาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยังไง คนตีนหนีคนตบไปหนึ่งทีแล้วก็โอเครักกันได้ นะครับน่ารักดีท่านี้เห็นไหม น่ารักมันตบเนี่ยดีไม่ตบหัว นะครับ ก็ใครมีแฟนก็ไปใช้กับแฟนนะครับใครไม่มีแฟนก็เอาไปย่านนะเดี๋ยวน่าจะมีคนมาใช้ด้วยกับเราเผื่อจะได้แบบสานสัมพันธ์ นะเป็นแฟน ต่อมาเป็นชุดกันบ้างนะครับ ชุดในกิจกรรมนี้ ระดับสีม่วง นะชุดนี้น่ารักนะครับเคยแจกไปในกิจกรรม Free Fire Idol นะมีได้กันอยู่ไม่กี่คนเพราะว่าเป็นแบบ ของรางวัลพิเศษนี่ก็เอากลับมาขายแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะครับเกม Free Fire ที่แบบเจ้าของ ขายไปแจกของแจกมาขายเป็นเรื่องปกติ เล่นกิจกรรมก่อนก็ได้ใช้ก่อนหรือว่าซื้อก่อนก็ได้ใช้ก่อน นะ ในแพ็คนี้ ชินจูกุอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็เป็นแพ็คแบบ ให้เรานึกถึง Facebook นะเห็นปะมีกดไลค์แล้วก็สีฟ้าขาว นะแต่ไม่เป็น collab อะไรนะแบบ เหมือนเขาเรียกว่า นึกถึงเฉยๆ แล้วก็ชุดนี้น่ารักมาก สดใส ใช้แล้วดูเป็นแบบ สตรีมเมอร์ อย่าลืม follow นะครับกดไลค์ด้วยคอมเมนต์ด้วยกดแชร์ด้วย มีหมาจิ้งจอก อยู่ที่เอวนะครับหมุนให้ดูไกลๆก่อนเป็นแบบนี้ ไกลๆก็จะเป็นแบบนี้ เปิดเลยแล้วกัน ก็จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ แยกเป็นชิ้น อันนี้ part ที่เป็นเสื้อ ก็เป็นเสื้อ oversize ข้างในใส่เสื้ออีกตัวหนึ่ง ข้างนอกก็เป็น oversize สี ฟ้าน้ำเงิน มีคอด้วย อ๋อ รูปไม้ นะ แต่ไม่ใช่ไม้ทองคำเป็นไม้เงิน ชึบชึบ part ที่2นะ part กางเกง เป็นขาสั้น เกงตัวนี้ไปใส่ได้กับชุดอื่นเยอะแยะนะ โอเคอยู่ อันที่3เป็นรองเท้ารองเท้าไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่นะครับเป็นรองเท้าสีน้ำเงินธรรมดา part ที่4นะครับ part นี้เป็นแว่นตาพร้อมกับ หน้ากาก ไม่มีหูฟังนะหูฟังมันของหูฟัง เป็นแว่นตาหน้ากากเฉยๆเท่ๆอยู่เอาไปใส่ได้ชุดอื่น เป็นหน้ากากแบบ ที่เราใส่ในชีวิตประจำวันนะอันเนี้ยเหมือนเลย นะ อันละ10 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นทรงผมพร้อมกับหมวก นะครับ นี่ ถ้าสนใจนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 9 เพชร 19 49 99 199 299 399 แล้วก็ 499 นะครับ หมดตู้ก็เท่าเดิมนะครับ 1,572 เพชรเท่านั้น น้องก็เลือกได้อยากได้อะไรของเขาว่ามี 5 ชิ้นนะที่ดูมีท่าทาง 2 ท่าทั้งท่าเก่าท่าใหม่มีกล่องศพนะครับ มีปืนแล้วก็ยังมีชุดอีกต่างหาก โอ้โหคุ้มๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย คุ้มจังอะ